สวัสดีครับท่านผู้ฟังขอต้อนรับสู่ Business Podcast ที่จะพาเราท่องโลกกลยุทธ์เรียนรู้เครื่องมือธุรกิจใหม่ๆจับสัญญาณและอ่านเกมธุรกิจให้ขาด เสมือนตีตั๋วนั่งชั้นธุรกิจ ชวนฟังบทสนทนากับเหล่านักธุรกิจผู้เชี่ยวชาญผู้คร่ำหวอดจากทั้งในและต่างประเทศ ผมธนันท์อภิวันทนาพร โลกยุคหลังโควิดมีเรื่องใหม่ๆที่เป็น game change ตั้งแต่ระบบการเงินโลก Digital Currency โมเดลธุรกิจแบบใหม่ที่มาล้างธุรกิจในโลกยุคเก่า จนมาถึงพฤติกรรมของตลาดลูกค้าเป้าหมายที่ถูกซอยย่อยเล็กลงไปทุกที ทำให้วิธีการเข้าถึงด้วยกลไกและช่องทางการขายแบบเดิมๆเริ่มติดตัน การจะสร้างการหาความเติบโตใหม่ๆที่ต้องผสมผสานกับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าและเครือข่ายต่างๆที่จะมาช่วยอุดช่องว่างที่องค์กรเดิมๆทำไม่ได้ วันนี้ครับเรามาชวนคุยต่อกับคำว่า Metaverse ที่หลายแห่งบนโลกออนไลน์พูดกันเล่ากันเยอะแยะไปหมด ทว่า EP นี้ของเราก็จะไม่ได้มาเล่าเรื่อง Metaverse ตั้งแต่ต้นว่ามันคืออะไรอีกนะครับ เราเพียงแต่เราจะมาต่อยอดความคิดซึ่งจะพูดเรื่องกลไกเรื่องเครื่องมือกับอนาคต วันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญคร่ำวอด ในสายการตลาดกลยุทธ์และช่องทางดิจิทัลซึ่งได้ร่วมงานกับ ismed นะครับพัฒนาและก็ต่อยอดเรื่องต่างๆและวันนี้เราจะมาชวนคุยกัน เราจะมีท่านกูรูท่านนี้นะครับชื่อคุณเพชรประภากิติคุณ กรรมการผู้จัดการและผู้เชี่ยวชาญด้านการเร่งขีดความสามารถธุรกิจดิจิทัลบริษัท Reconomy Global จำกัด วันนี้จะมาชวนคุยกันหลายเรื่องหนึ่งในนั้นเรื่องของ SME สู่ Metaverse และเครือข่ายของ Second Cash สวัสดีครับคุณเพชรครับ
สวัสดีครับพี่ธนันท์ครับ
สวัสดีครับ ครับผมคุณเพชรผมเรียกที่เรารู้จักกันคุ้นๆนะครับว่าคุณโบ๊ทนะครับก็จะได้เข้าขากันได้ดีนิดนึงก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องต่างๆนะครับแล้วเราก็จะมีงานกันนะครับทาง ismed ได้ร่วมกับทางบริษัท Reconomy Global ในการที่จะดันเรื่องของ SME in Metaverse กันอย่างไรและมีกลไกมีเครือข่ายที่จะเข้ามาในนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยอยากจะให้ทางคุณโบ๊ทนะครับลองเล่าที่มาที่ไปก่อนครับว่าโลกมันกำลังเปลี่ยนอะไรยังไงแล้วเราร่วมกันระหว่าง ismed กับ Global Economy นี้เราจะไปยังไงกันต่อครับเชิญครับคุณโบ๊ทครับ
ครับพี่ธนันท์ครับจริงๆต้อง ไหว้ครูก่อนนะเพราะว่าเวลาเราเล่นเรื่องใหญ่ๆเนี่ยนะครับจริงๆมีครูบาอาจารย์มีรุ่นพี่เก่งๆในวงการระบบบล็อกเชนค่อนข้างเยอะนะครับผมเองก็เป็นน้องคนหนึ่งละกันจริงๆนี่บางอาจจะเป็นกูรูนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่ามาเล่าได้มีช่องทางและโอกาสเนี่ยก็อยากมาเล่าให้ฟังเบื้องต้นนะครับว่าจริงๆแล้ว
อืม ครับ
SME เนี่ยเราจะไป Metaverse มันเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ
อืม
ก่อนจะไปฟังเรื่องราวสั้นๆเนี่ยนะครับขอบอกข้อที่1ก่อนจริงๆแล้ว ismed กับบริษัท Reconomy Global เนี่ยนะครับเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยจับมือกันทำช่วยให้
ครับ
SME อย่างน้อย1รายเนี่ยเข้าสู่ Metaverse ได้แล้วแปลว่า Metaverse ไม่ใช่ของใหม่เพียงแต่ว่า
อืม อืม
มันอาจจะไม่ใช่ full system
อ่าใช่
Metaverse นะครับมันก็คือ
ครับ
good start นะครับที่ทำให้ธุรกิจ SME เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ธุรกิจนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนมากมายซึ่งในวันที่เราจะจัดเสวนาเนี่ยเราจะมีการนำมาแสดงให้ดูด้วย
ครับ ครับซึ่งเราจะจัดกันวันที่23ที่จะถึงนี้นะครับ
นะครับ ใช่ครับ
ครับผม
แต่ว่าข้อที่1เนี่ย Metaverse ไม่ใช่ของใหม่ครับแล้วก็มี SME ที่ใช้เงินลงทุนหลักไม่กี่แสนผมพูดแบบนี้แล้วอย่าตกใจนะครับคือเอางี้เราทำธุรกิจมีเงินน้อยอ่ะเราทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกเราก็ต้องไปอาศัยการร่วมมือกับ
อืม
Metaverse Platform อื่นๆ
ครับ
ถ้าเราจะไปด้วยแต่ถ้าเราพอจะมี
ครับ
budget เนี่ยใช้เงินประมาณขนาดนี้นะครับ
อืม
เราก็เนรมิต Metaverse เล็กๆของเราเองได้
อ่า
Metaverse เนี่ย Meta เนี่ยมันคือความยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
หลายคนก็จะเข้าใจผิดว่าจริงๆแล้ว Metaverse เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันดิจิทัลอย่างเดียวเลยหรือเปล่า
อืม
ในความเป็นจริงไม่ใช่ Metaverse เนี่ยที่มันยิ่งใหญ่เพราะมันคือการรวมเอาโลกของความเป็นจริงเข้ากับโลกเสมือนจริง เห็นไหมครับมันได้เป็นโลกสองใบนะอยู่ในที่ที่เดียวกัน
ครับ โอเคเอาสองเรื่องเนี้ยซึ่งอยู่บนโลกเสมือนจริงกับโลกจริงเนี่ยมาอยู่ด้วยกันถูกไหมครับไม่ใช่เข้าไปในเกมคอมพิวเตอร์แล้วก็หลุดเข้าไปอยู่ในนั้นแต่จริงๆมันทับซ้อนด้วยโลกแห่งสภาพความเป็นจริงด้วย
นะครับแล้ว อยู่ด้วยกัน ใช่ครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้น Metaverse ยังคงมีมิติมากมายเต็มไปหมดเลยเหมือนกับประเทศที่อยู่บนโลกนี้เต็มไปหมดเลยมีเรื่องที่เราเข้าใจง่ายเข้าใจยาก
อืม ครับ
เข้าใจได้เร็วและเข้าใจช้าแต่ว่าวันนี้อยากให้เข้าใจก่อนว่าการที่เราเป็น SME แล้วเราเข้าไปสู่ Metaverse อะเราจะมีโอกาสรวยได้ยังไงผมว่า point นี้สำคัญสุด
ครับแปลว่า SME เนี่ยพอวันนี้ณเวลานี้เนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกพูดคำว่า
ครับ
Metaverse ไม่ว่าจะ Facebook จริงๆ Microsoft แล้วก็ Google ก็พูดอยู่เนี่ยวันนี้ SME ควรขยับแล้วใช่ไหมครับไม่ใช่รอดูก่อน
ถ้าถามผมว่าควรขยับแล้วอย่างน้อย ismed เราขยับกันมา3ปีแล้วแต่เราแค่ทำแบบเบาๆและในจำนวนที่ไม่มาก
อืม อืม ครับ
นะครับถ้าพูดง่ายๆรอบนั้นรู้สึกว่าผมจะทำอยู่ที่ประมาณ40ราย
อืมครับ
เมื่อ3ปีที่แล้วนะแต่ตอนนี้หลังจากที่คนเริ่มรู้จัก
ครับ
Metaverse มากขึ้นค่อยๆเข้าใจมันมากขึ้นเนี่ยผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คนที่เข้าก่อนนะครับจะมีโอกาสจับจองพื้นที่
อืม ครับ
ความมั่งคั่งคือทำไมถึงต้องพูดแบบนี้พี่ธนันเพราะว่า
อืม
Metaverse คือโลกใบใหม่มันก็เหมือนกับวันนี้มนุษย์พยายามจะไปจับจองพื้นที่บนดวงจันทร์เพื่อที่หวังว่าวันหนึ่งคนที่ตามมาทีหลังเนี่ยจะต้องมาใช้พื้นที่ของตัวเอง
ใช่ใช่
พี่ธนันเห็นภาพนี้ไหมครับ
เห็นภาพ
ความมั่งคั่งมันอยู่ตรงนั้นไม่ว่าวันนี้คุณจะขายข้าวมันไก่ ผัดกระเพรา วันนี้คุณต้องฟังว่า Metaverse คืออะไรมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่านี่คือโอกาสที่จะทำให้คนชิปความรวย ในรอบ100 ปีนะผมกล้าพูดแล้วมันเป็นความหวังของคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่กำลังทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่2หรือรุ่นที่3อยู่ว่าจะทำยังไงในการที่จะพลิกธุรกิจที่ตัวเองรับมาจากที่บ้านเนี่ยให้มันยังคงมั่งคั่งและมันเติบโตไปตามอนาคตได้
ฟังคุณโบ๊ทแล้วสนใจ งั้นผมเป็น SME ผมเริ่มยังไงครับ แหมคำว่า Metaverse เนี่ยผมดูแล้วนะ น่าสนใจแต่มันดูไกลเหลือเกิน เทคโนโลยีที่โชว์อยู่ก็ แหมผมไม่รู้จะเริ่มยังไงดีอะทางคุณโบ๊ทแนะนำไงครับว่า SME เริ่มตรงไหนครับ
ผมเล่าเป็น concept แบบที่ผู้ใหญ่จะชอบดุนะว่ามันอาจจะเปรียบเทียบกันแบบนั้นไม่ได้แต่มันใกล้เคียงมากที่สุดแล้วนะครับที่จะทำให้เราเห็น
อืม
เราพี่ธนันเคยไปกินข้าวใน food court ไหมครับหรือไป eat ไทย
ครับ ครับ
เนาะแล้วไปเนี่ยเราไม่ได้ใช้เงินในการเข้าไปกินหรือเข้าไปซื้อใช่ไหมครับเราใช้คูปองหรือเราใช้การ์ดหรือเราใช้เทคโนโลยีบางอย่าง
อืม
เข้าไปเห็นไหมครับเงินหายออกไปจากระบบแล้ว แต่ยังคงมีความเชื่อว่าไอ้การ์ดใบนี้จะทำหน้าที่ในการที่จะแลกเปลี่ยนของบางอย่างซึ่งโอเคล่ะข้างในเราเรียกว่าเงิน
ครับ
งั้นถ้าในภาษา
ครับ
Metaverse มันก็คือ Digital Currency
มันเริ่มจากตัวเงินก่อนใช่ไหม
มันเริ่มจากเรื่องนี้ก่อน
อ่า ครับ
คำถามคือผมมีอำนาจในเงินหรือในเทคโนโลยีนั้นเท่าไหร่ล่ะมากเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่เรามีกำลังเห็นภาพไหมครับ
ครับ
งั้นวันนี้ครับโลกของการสร้างเงินรูปแบบใหม่ คนออกแรงเยอะออกแรงเร็วลงทุนหนักมาก่อนโดยเสมอเลย
ครับ
แปลว่าอะไรแปลว่าเราเข้าไปจับจองพื้นที่เงิน
ครับ
นะครับเราเข้าไปจับจองพื้นที่เงินในโลกใบใหม่ให้ได้มากที่สุดนะครับโอเคผมก็เลยบอกว่างั้นอย่างนี้ถ้าสมมติวันนี้ผมไม่มีกำลังนะผมเป็นร้านอาหารใน food court ที่ใช้ไอ้เทคโนโลยีนี้ในการซื้อได้ไหมได้ครับ เพราะคนเนี่ยแนวโน้มของคนเนี่ยสนใจ food court ที่จะมากินข้าวใน food court แบบนี้เพิ่มมากขึ้นแปลว่ากระแสเงินมันไหลเข้ามางั้นถ้าเราไปอยู่ในที่ที่กระแสเงินไหลเข้ามา เราก็พลอยรวยไปด้วยพูดให้เห็น concept ก่อนแต่ในขณะเดียวกันเราคงรวยได้แบบมีขีดจำกัดแต่โอเคเรารวยในโลกยุคใหม่นะครับแต่ถ้าเราอยากจะรวยแบบยังไม่มีขีดจำกัดยังไม่มีการตีกรอบกฎหมายบางอย่างอาจจะมาไม่ถึงยังก้ำกึ่งๆกันอยู่ เราต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นเจ้าของ Metaverse ให้ได้ผมเล่าเรื่อง SME ท่านนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพเลย
ครับ อืม
SME ท่านนี้ครับ base อยู่ที่หาดใหญ่ ก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยก็ขาย
ครับ
สินค้าของที่ระลึกของแฟชั่นนะครับแล้วก็มาเข้าร่วมในโครงการหนึ่งชื่อ Refuture ของ Ismed นะครับที่เราจัดด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับปรากฏว่าปัจจุบันนี้ครับเขามีระบบเป็นของตัวเองชื่อสยามที่รัก
อืม
สยามที่รักเนี่ยนะครับปกติเวลาเราซื้อเสื้อไปเราก็ได้เสื้อใช่ไหมแต่รอบนี้ไม่ใช่ครับโบ๊ทต้องการซื้อเสื้อไปฝากพี่ธนันซึ่งอยู่ในต่างประเทศเลย
ครับ
โบ๊ทก็ใส่ เขาเรียกว่าคอนเทนต์นะครับอยากจะบอกอะไร ในเสื้อตัวนี้นะครับแล้วก็ส่งเสื้อตัวนี้ไป
ครับ
ปรากฏว่าคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับสามารถยกโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนไปที่เสื้อตัวนี้ครับแล้วเป็น
ครับ
keyword เนี้ยออกมา say hello ได้เลย
อืม
แปลว่าอะไรครับนี่คือการเริ่มต้นที่แบบมันเล็กมากที่นั่นมันเล็กจริงๆมันเล็กจนแบบอ๋อที่เขาเรียก Metaverse เหรอยังไม่เรียกว่า Metaverse ครับแต่มันเป็นการที่ทำให้คุณเริ่มเปิดประตูสู่ Metaverse
อืม ครับ ครับ
แล้วจ่ายเงินกันยังไงก็แค่ต้องแปลงสภาพของเงินที่เคยเป็น currency ทั่วไปบนโลกเดิมให้กลับมาเป็นสยามที่รัก currency เท่านั้นเองก็เลยเปรียบเทียบกับคูปองเวลาเราไปศูนย์อาหาร
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเวลาเราได้อะไรมาก็คือการเปลี่ยน currency บางอย่างแต่ยังคงเกิดการแลกเปลี่ยนอยู่นะครับนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะอธิบายว่าโอเคการที่
ครับ ครับ
SME จะกระโดดเข้าไปสู่ Metaverse ยังไม่ต้องไปทำอะไรยุ่งยากซับซ้อนหรือลงทุนขอแค่เข้าใจคอนเซ็ปต์ก่อนว่าหนึ่งจะต้องเริ่มต้นด้วย
อืม
digital currency เสมอวันนี้เรามีกระเป๋าตังค์
ครับ
ดิจิทัลหรือยัง
ครับ
นะเราถือเหรียญอะไรอยู่อันนี้เราต้องมีครับเราต้องมีเนาะผมยังไม่พูดเรื่อง NFT ยังไม่พูดเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องของเทคนิคนะครับบล็อกเชนเรายังไม่พูดเอาคอนเซ็ปต์ให้เข้าใจก่อน
ครับ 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 ครับ
นะครับแปลว่าการจะเข้าสู่
ครับ
Metaverse ต้องมีกระเป๋าตังค์เป็นของตัวเอง
ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับมีหลายๆธุรกิจที่มีกระเป๋าตังค์เป็นของตัวเองเต็มไปหมดเลย
ครับครับ
ใช่ไหมถ้าวันนี้เราขึ้นทางด่วนเราก็จะมี
ครับ
Easy Pass ใช่ไหมครับ Easy Pass ก็คือกระเป๋าตังค์รูปแบบหนึ่งที่ทำให้คนที่มีกระเป๋าตังค์ใบนี้นะครับไม่ต้องใช้เงินสด
ครับ ครับ
คอนเซ็ปต์เป็นแบบนั้นครับคอนเซ็ปต์เป็นแบบนั้น
คุณโบ
พอเริ่มต้นครับพี่ธนัน
ครับ คุณโบ๊ทถ้าอย่างนี้ลองเดี๋ยวผมพยายามที่จะ recap ให้ทางท่านผู้ฟังหรือ SME เราได้ยินได้เข้าใจนะครับคุณโบ๊ทบอกว่าต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกระแสที่คนอยู่ในแพลตฟอร์มหรืออะไรที่จะเกี่ยวข้องบนโลกดิจิตอลหรือตลาดที่มันวิ่งเข้าไปถึงหรือจะเรียกว่า Metaverse ในอนาคตก็แล้วแต่ต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นซึ่งตัวเชื่อมก็คือเรื่องของ digital currency ตัวที่1ตัวที่2ถ้าฟังจากกรณีศึกษาเมื่อกี้ที่หาดใหญ่ก็คือต้องทำ Product ของตัวเองให้อยู่ในฟอร์มของดิจิตอลด้วยมี2ประเด็นนี้ก่อนถูกไหมครับถ้าผมกำลัง
ถูกต้องครับ
ลองจับให้ดูครับ
ถูกต้องครับหรือนะครับพี่ธนันเราอาจจะไปใช้ระบบของคนที่เขาพัฒนาแล้วอย่างพันธมิตรของเราอย่าง
อืม
Microsoft
อ่า
ก็จะมีระบบหลายๆรูปแบบที่อาจจะไม่ต้องให้เราไปเริ่มต้นพัฒนาใหม่
อืม
นะครับแต่เราไป edit avatar นะครับตัวตนบนโลกเสมือนจริงอยู่บนนั้นแล้วก็เริ่มใช้ฟังก์ชันบางอย่างที่บริษัท
อืม อืม
provide ให้
ครับ
เราก็สามารถเป็น
ครับ
SME in Metaverse ได้
ซึ่งถ้าเรามาถึงจุดนี้สมมุติว่าท่านผู้ฟังอาจจะฟังแล้ว ฟังดูดีอ่ะจะเริ่มยังไงเดี๋ยวคงมาคุยในรายละเอียดแหละสมมติเขาเริ่ม2จุดนี้ละนะครับเขาเป็นดิจิตอลทั้งตัวเขาเองแล้วก็เขาเชื่อมกับตลาดที่เป็น digital currency ณจุดตรงนี้เนี่ยถือว่า SME เฉพาะรายนี้ได้เปรียบการแข่งขันยังไงครับสำหรับ สภาพเหตุการณ์วันนี้แล้วมันตอบโจทย์ยุคของหลังโควิดนี้ยังไงครับคุณโบ๊ท
อันนี้คือความได้เปรียบอย่างมหาศาลครับเพราะเขาสามารถสร้างประสบการณ์ไปขายของกับคนที่อยู่ไกลเอามากๆและทำให้เขาได้เงินได้พี่ธนัน
อืม
วันนี้ครับโลก Metaverse จริงๆไม่ต้องพูดถึงโลก Metaverse ซึ่งค่อนข้างไกล เนาะเอาโลกใกล้ๆก่อนเลยวันนี้ e-commerce เรายังขายกันแต่ในประเทศอยู่เลยครับพี่ธนัน
อืม
70 ล้านคนเนี่ยเราจะขายของให้คน70 ล้านคนเนี่ยผมมองว่ามันน้อยมากแต่ของเราเราสามารถขายให้คน 7,000 ล้านคนได้นี่คือ keyword สำคัญฮะที่ทำไมไอ้เครื่องมือดิจิทัลเนี่ยมันถึงทำให้คนเนี่ยมีความมั่งคั่งได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยตัว backbone เนี่ยข้างล่างคือเทคโนโลยีของตัวดิจิตอลที่คุณโบ๊ทบอกว่าไม่ว่าจะเป็น Marketplace หรือ Currency เนี่ย backbone อยู่ข้างหลังนะครับขณะเดียวกันมันจะเกิดโลกของคู่ขนานคือโลกเสมือนจริงกับโลกจริงเนี่ยเข้าไปซึ่งก็จะมีตัวรายใหญ่เป็นผู้ผลิตเป็นผู้ดำเนินการสร้างแพลตฟอร์ม SME พาตัวเข้าไปอยู่ตรงนั้นถูกไหมครับแล้วถ้าพาตัวเข้าไปอยู่ตรงนั้นเอาแค่เริ่มต้นตรงนี้ก่อนที่คุณโบ๊ทบอกเนี่ยแค่พาไปจุดนี้ก่อนเนี่ยเราสร้างประสบการณ์และเราเข้าถึงตลาดตรงนี้ได้แล้วถูกไหมครับ
ถูกครับพี่ธนันถ้าพูดในอีกมุมหนึ่งนะในเชิงการตลาดว่าทำไมการที่เราเป็นส่วนหนึ่งของโลกเสมือนจริงมันจึงสำคัญเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราเป็นนะครับเราจะมีเครื่องมือเนาะที่ทำให้ลูกค้าเราเข้าใจสิ่งที่เราอยากจะขายยกตัวอย่างเช่น
ครับครับ อืม อืม
เราบอกว่าเราเป็นโรงแรมใช่ไหมครับลูกค้าอยู่จากประเทศอะไรก็ไม่รู้ล่ะอยู่ดีๆเห็นรูปสวยๆแต่ก่อนอาจจะมาใช่ไหมตอนนี้การตัดสินใจมาของลูกค้าจากทั่วโลกครับจะมาเพราะเขาอยากเข้าใจสิ่งที่เราเป็นมากที่สุด
ครับ
เราทำเครื่องมือให้เขาเข้าใจเรามากที่สุดเขาก็เลยมานั่นคือคำว่าประสบการณ์เสมือนจริงมันมีเหตุและผลนะครับทีนี้
อืม อืม
ที่พี่ธนันถามว่าเอ๊ะแล้วไอ้ประสบการณ์เสมือนจริงเนี้ยมันช่วยเรื่องอะไรมันก็ช่วยให้คนที่ต่างวัฒนธรรมต่างความคิดตีความคนระดับได้เข้าใจความจริงนั่นคือสิ่งที่ทำให้การซื้อขายมันเร็วขึ้นมันง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือจุดที่สำคัญเลยที่ทำไมโลกเสมือนจริงอ่ะถึงช่วยเรื่องสินค้าหรือบริการของเรา
ครับ อ่า งั้นผมขออนุญาต recap ท่านผู้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับคุณโบ๊ทกำลังบอกว่าพอเราพูดก้าวข้ามมาถึง stage หนึ่งนะครับว่าเรามีภาพหรือสินค้าที่สามารถแปลงออกไปแล้วส่งออกไปให้คนที่อยู่อีกฟากโลกหนึ่งหรืออีกตลาดหนึ่งเนี่ยมีความเข้าใจมีประสบการณ์และเข้าถึงได้เนี่ยมันจะเพิ่มการแข่งขันให้กับตัวท่านแล้วก็ได้เปรียบตัวท่านยังไม่ต้องไปคิดคำว่า Metaverse ก็ได้นะครับเพียงเท่านี้สร้างสภาพที่เอื้ออำนวยให้คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งลูกค้าอีกซีกโลกหนึ่งเนี่ยสามารถเห็นของเข้าใจของได้แต่แน่นอนเมื่อมันสามารถแปลงมาเหมือนอยู่โลกเสมือนจริงได้ก็จะทำให้สินค้าของท่านเป็นที่เข้าถึงและจับจ้องได้ผมพูดประมาณสรุปแบบนี้ใช่ไหมครับคุณโบ๊ทครับ
ใช่ครับผมพูดอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับสินค้าใดๆก็ตามในโลกของความเป็นจริงมูลค่ามันจะไม่มีวันต่ำลงครับมันจะมีแต่วันที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะขายคนที่อยู่ในระดับที่ไกลมากขึ้นมันจำเป็นจะต้องทำของให้ถูกนึกถึงภาพก่อนนะครับผมเปิดโรงแรมผมมีจุดขายอย่างหนึ่งคือวันที่พระอาทิตย์ตกดินนะครับโรงแรมผมเนี่ยรับได้แค่100ห้องแปลว่าผมทำเงินได้แค่100ห้องต่อวันถูกไหมครับ
ครับ
ถูกไหมครับพี่ธนันถูกไหมก็จะมีแค่คนที่อาศัยอยู่ใน100ห้องนี้ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินสมมุติว่าผมขายอยู่ที่วันละ 10,000 บาทผมก็มีรายได้แค่1ล้านบาทปีนึงผมก็จะมีรายได้365ล้านบาทผมมีแค่นี้ แปลว่าผมมีข้อจำกัดในการทำเงินถูกไหมครับพอผมเอาโรงแรมของตัวเองเข้าไปอยู่ในโลก Metaverse ผมก็ไปสร้างโลกเสมือนจริงเพื่อทำให้คนที่อยากจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดเนี้ยได้เห็นแต่เขาอาจจะไม่ต้องเดินทางมาก็ได้
อืม
แต่ผมยังได้เงินอยู่แม้เขาจะไม่เดินทางมา
อืม อืม
สมมติผมทำการตลาดไปแล้วมีคนเห็นอยู่100ล้านคน
ครับ
ผมขอให้ทุกคน subscription หรือจ่ายเงินเข้ามาที่digital currency ของผมเนี่ยนะครับหรือผมจะไปผูกกับอะไรก็ตามเนี่ยแค่คนละ10บาท เราได้เงินเท่าไหร่ครับพี่ธนิน
ครับอืมมหาศาลเลย
เห็นภาพไหมครับ
ครับ
365ล้านกับพันล้าน
ครับ
นี่คือสิ่งที่ต่างกันครับผมเลยบอกว่าวันนี้มันยังคงต้องอาศัยความรู้และความเข้าใจอีกมาก
ครับ
สิ่งที่ผมรู้มาในวันนี้ก็ยังคงจะต้องพัฒนาหรือขยายกรอบความรู้ไปอีกมากแต่นี่คือสิ่งที่ผมอยากชวนเพราะผมรู้สึกว่าช้ากว่านี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
และนี่คือสิ่งที่ผมเห็นว่าทำไมการที่เราเอาธุรกิจเราไปอยู่ในประสบการณ์เสมือนจริงหรือโลกเสมือนจริงเนี้ยมันจะช่วยสร้างยอดขายได้
โอเค
นะครับเพราะว่า 1คนซื้อได้ในราคาที่ต่ำลงนะครับ
ครับ ครับ
2คนซื้อได้ในจำนวนที่มากขึ้น
ครับครับงั้นเอาตรงนี้ก่อนนะครับคุณโบ๊ทครับท่านผู้ฟังครับตอนนี้เนี่ยเรามาถึงจุดที่บอกว่าเอาสินค้าของเราที่มีอยู่วันนี้แปลงเป็นประสบการณ์แล้ววิ่งเข้าสู่ตลาดซึ่งใหญ่โตมากขึ้นแล้วสามารถที่จะทำให้คนเข้าถึงแล้วก็มาที่สินค้าเราได้มากขึ้นคำถามของผมต่อฮะคุณโบ๊ทครับเอาเนี่ยผมทำตามที่คุณโบ๊ทว่าไว้ละทำเป็นภาพเสมือนจริงคนเข้าถึงได้แต่ผมก็ไม่มีกำลังไปถึงตลาดที่อยู่ไกลๆต้องเยอะแยะ เข้าใจว่าตอนนี้ทาง ismed แล้วก็ทางบริษัทของคุณโบ๊ทเองกำลังพัฒนาอะไรอยู่ล่ะครับที่จะเอาสินค้าที่เราทำเป็นโลกเสมือนจริงแล้วนำมันไปสู่คนข้างนอกได้เห็นได้พบได้เข้าถึงได้มากขึ้นมันคืออะไรบ้างครับ
ผมพูดหลักสำคัญแล้วกันนะครับพี่ธนันวันนี้ Second Cash นะครับ Second Cash เนี่ยนะครับคือแพลตฟอร์มรูปแบบหนึ่งที่รวบรวมเอาออนไลน์
อ่า
Micro Distributor นะครับปัจจุบันเนี่ย
micro distributor micro distributor แปลว่าอะไรครับคุณโบ๊ท
จริงๆก็คือถ้าออนไลน์เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับไมโครก็คือรายย่อยนะ Distributor ก็คือผู้ช่วยผู้จัดจำหน่ายนะครับก็คือผู้จัดจำหน่ายรายย่อยบนโลกออนไลน์นะครับซึ่ง
ครับ ผู้จัดจำหน่ายโอเคครับเข้าใจแล้วครับอืม
โอเคซึ่งคนเหล่านี้ครับเขามีหน้าที่นำสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยนะครับกระจายไปสู่พื้นที่ต่างๆหรือคนในสังคมของเขา นะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าในประเทศเนี่ยเรามีอยู่ประมาณแสนกว่ารายต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เรามีครอบคลุมอยู่ประมาณเกือบ20ประเทศก็มีอยู่ประมาณแสนกว่ารายเหมือนกันถ้าถามตัวเลข
อืม
200,000 นี่เยอะไหมสำหรับการกระจายไปถึง 7,000 ล้านคนยังไม่เยอะครับยังน้อยมากน้อยมากยังถือว่ายังน้อยมากสำหรับผมนะแต่ก็เป็นตัวเลขที่เริ่มต้นที่พอจะช่วยให้เกิดการขยับแข้งขยับขานะเป็น
อืม อืม
เขาเรียกว่าเป็นแต้มต่อแล้วกัน
ครับ
วันนี้ครับคอนเทนต์จะดีแค่ไหนถ้าไม่มีคนช่วยนำพา
อืม
เนาะไม่มีคนช่วยนำพาก็เหนื่อยเหมือนกัน
ครับ
แค่วันนี้คนช่วยนำพาจะเป็น Facebook จะเป็น LINE อันนี้เราพูดในประเทศก่อนแล้วกันนะครับจะเป็น Facebook จะเป็น
ครับ
LINE จะเป็น YouTube จะเป็นอะไรก็ได้แต่ผมมีอีกหนึ่งเครื่องมือเราเรียกว่า Online Micro Distributor เป็นคนช่วยนำพา Online Micro Distributor พี่ธนันคือคนคุยกับคน
ครับ
มันมีความทัชชี่มากกว่าเท่านั้นเองครับ
ครับ ท่านผู้ฟังครับมาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังบอกว่าเหมือนมีคนขายของให้เราถูกไหมฮะคุณโบ๊ทครับที่เราเรียกว่า online micro distributor ซึ่งจะมี
เรียกว่าช่วยแนะนำดีกว่าครับพี่ธนันเรียกว่าช่วยแนะนำดีกว่า
ช่วยแนะนำเขาจะมีเครือข่ายของเขาเขาจะมีวงของเขาเขาจะมีโซเชียลของเขาคนพวกนี้กำลังกระจายตัวแล้วก็เราก็กำลังหาเพิ่มอยู่นะครับคนพวกนี้ต่างหากที่จะมาช่วยนำประสบการณ์ที่เมื่อกี้เราพูดในขั้นตอนแรกๆว่าเมื่อท่านแปลงสินค้าของท่านบริการของท่านให้ไปอยู่ในโลกของเสมือนจริงได้มันต้องมีคนนำส่งท่านผู้ฟังครับมันต้องมีคนนำส่งตอนนี้ทางคุณโบ๊ทกำลังบอกว่าเราเตรียมคนนำส่งหรือเราเรียกว่าผู้ช่วยหรือผู้แนะนำถูกต้องไหมครับผมมาถึงจุดนี้คุณโบ๊ท
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับพี่ธนันครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าโดยสรุป Metaverse กำลังมาจะมาแบบเร็วจะมาแบบช้าแต่แน่นอนมันจะค่อยๆขยับไปมันมีองค์ประกอบเรื่องของ Digital Currency มันมีเรื่องของการแปลงสินค้าที่เป็นเชิงกายภาพหรือบริการไปสู่เรื่องของการเป็นประสบการณ์แล้วการวิ่งเข้าสู่ตลาดซึ่งใหญ่ขึ้นมากขึ้นเข้าถึงมากขึ้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีตัวช่วยกำลังบอกว่าในงานวันที่ 23 นี้คือวันอังคารหน้านี้ทาง คุณโบ๊ทเองกับ ismed เองกำลังจะนำพาเรื่องเหล่านี้รวมทั้งเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะเตรียมตัว SME เข้าสู่ Metaverse เนี่ยมาในงานนี้ด้วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าในงานเนี่ยมีอะไรอยู่ในนั้นองค์ประกอบครับคุณโบ๊ท
ครับ ผมเนี่ยมีตัวอย่างที่ทำขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือรันละนะครับอยู่ประมาณสัก3อย่างด้วยกันนะครับตัวอย่างแรกเลยนะครับเราไปจับมือกับ บริษัท Ocean Boy นะครับ Ocean Boy เนี่ยเป็น บริษัทที่นำเข้าสินค้าที่ประเภท Seafood Snack นะครับเข้าไปยังห้างสรรพสินค้าต่างๆแล้วก็มีคนถามผมเหมือนกันว่าเฮ้ยคุณโบ๊ทจะไป Metaverse ทำไมกลับไปยังห้างล่ะผมบอกเปล่าครับห้างคือ Touch Point ของคนบนโลกความจริงนะครับ
ครับ
เราเปิดโอกาสให้คนที่ซื้อสินค้านะครับได้เริ่มสะสมเหรียญคริปโตนะครับบนโลกดิจิทัลของเราเนี่ยแหละนะครับเมื่อซื้อของก็ได้มีการสะสมเหรียญนะครับมากขึ้นเรื่อยๆถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูนะครับ
ครับ
สองก็คือคุณพี่บ๊วยนะครับพี่บ๊วยเชษฐ์วุฒินะครับอดีตเจ้าของรายการช่องส่องผีปัจจุบันก็มาทำรายการใหม่ชื่อสารพันมูนะครับเราก็จะพาไปดูด้วยเครื่องมือ VR ของเราว่ากว่าจะได้ สินค้านะครับหรือผลิตภัณฑ์มูเตลูหนึ่งอย่างเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้มาเนี่ยมันยากลำบากยังไงนะครับแล้วทำไมถึงเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจทำไมคนใช้สินค้ามูเตลูอยู่ในปัจจุบันถึงรู้สึกว่าจะต้องซื้อเพิ่มซื้ออีกชวนเพื่อนมาซื้ออีกนะครับนั้นโลก
อืม อืม
VR นี้ก็จะช่วยได้นะครับสุดท้ายเลยก็คือตัวอย่างที่เราได้มีโอกาสพัฒนาร่วมกันกับ
ครับ
ismed นะครับคือผม ผมต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าใครกำลังจะพูดเรื่องอะไรผมว่าจริงๆแล้วมีคนทำอยู่นะครับบนโลกนี้ไม่มีใครทำก่อนทำหลังทุกคนทำเพื่ออนาคตที่ดีของตัวเองนะครับแล้วผมก็เป็นรุ่นน้องนะในวงการ Metaverse เนี่ยนะครับถือว่าเป็นหน้าใหม่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่าวันนี้ต้องขอบคุณ ismed มากๆที่เปิดโอกาสให้เราได้ทำอะไรตั้งแต่เมื่อ3ปีที่แล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่จะมาโชว์เลยว่าตัวแพลตฟอร์มที่เป็น
ครับ
AR เนี่ยนะครับมันช่วยให้ SME เนี่ยเข้าถึงโลก Metaverse ในรูปแบบเริ่มต้นเนี่ยได้ยังไง
ครับ
นะครับพี่ธนันท์
ครับครับท่านผู้ฟังครับหรือผู้ประกอบการและกำลังสนใจคำว่า Metaverse นะครับหรือกำลังสนใจว่าเอ๊ะ หลังยุคโควิดไปแล้วเนี่ยเกม change ของโลกเกมธุรกิจจะเปลี่ยนไปยังไงอยากชวนมาฟังก่อนนะครับวันนี้ผมชวนคุณโบ๊ทนะครับในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญกูรูที่ค้นคิดแล้วก็มองเกมธุรกิจในแนวนี้มาตลอดเนี่ยเรามองเรื่องของข้อที่1วันนี้พอจะสรุปอย่างนี้ครับ1สร้างประสบการณ์ที่เสมือนจริงเพื่อจะนำพาเมสเสจตัวนี้เข้าไปสู่ตลาดที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นมากขึ้นขณะเดียวกันการจะส่งสารเหล่านี้ไปถึงลำพังเราไม่พอนะครับในงานนี้คุณโบ๊ทบอกว่าเรากำลังพูดคำว่า online micro distributor ซึ่งจะมีเครือข่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศและกำลังหาเพิ่มมากขึ้นนี่คือ2ประเด็นท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่จะเริ่ม พอเข้าใจเขาพอเข้าใจลางๆงั้นต้องชวนมาฟังซึ่งเดี๋ยวในท้ายนี้ของตัวพอดแคสต์นะครับก็จะมีลิงก์ของการสมัครนะครับที่จะเข้าร่วมขณะเดียวกันก็ไม่ได้จบแค่วันที่23ครับท่านผู้ฟังครับทางคุณโบ๊ทเองแล้วก็ทาง ismed เองยังมองเรื่องนี้ต่อไปนะครับ Metaverse เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะสมบูรณ์เมื่อไหร่แต่เราเชื่อว่าการก้าวเดินทีละก้าวสองก้าวไปเรื่อยๆเพราะเราเชื่อว่า นวัตกรรมและเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนโฉมของการเข้าถึงสินค้าการใช้การ consume ของลูกค้าการทำธุรกิจของพวกเราทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้จะต้องจับมือแล้วก็เดินไปด้วยกันมันไม่มีวันที่สิ้นสุดภายในวันใดวันหนึ่งคุณโบ๊ทครับวันนี้เนี่ยมีตรงไหนที่ผมยังไม่ได้ถามหรือยังไม่ได้ขยายความคุณโบ๊ทอยากจะพูดถึงเชิญเลยครับ
สำหรับผมนะครับผมอยากขอย้ำเรื่องนึงครับว่าสิ่งที่เรากำลังคุยกันในวันนี้เราอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าสิ่งนี้ถูกสิ่งนั้นผิดนะครับเพราะว่ามันยังใหม่มากและมันยังต้องการการพัฒนาแม้กระทั่ง
อืม
Facebook เนี่ยนะครับที่เป็นคนออกมาจุดประกายคำคำนี้นะครับในตลาดโลกมาใช้คำนี้แล้วกันนะครับ Facebook ก็ไม่ใช่หน้าใหม่นะครับที่ทำ Metaverse แต่ Facebook กล้าที่จะพูดว่าอนาคตมันต้อง
อืม
Metaverse เนี่ยแหละนะครับซึ่งวันนี้
ครับ
Facebook ก็ยังไม่ได้ทำ Infrastructure ได้สมบูรณ์เรียบร้อยยังคงต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย5ปี นะครับเพราะฉะนั้น5ปีนี้แหละครับสำหรับคนที่กระโดดลงมาผมมองว่ามันคือโอกาส
อืม
ที่จะทำให้เราไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงหรือว่าพลิกเกมจะรวยก็รวยตรงนี้แหละจะมั่งคั่งก็มั่งคั่งกันตรงนี้แหละประเทศไทยจะดีขึ้นก็คือต้องชวน
ครับ
SME มาเข้าใจเรื่องนี้ให้มากๆนะครับวันนี้เราไม่เป็นเราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นโลกก็บังคับให้เราพูดภาษาอังกฤษอยู่ดี
ครับ ครับ
นะครับวันนี้เราไม่เข้าใจ Metaverse 5 ปีข้างหน้าโลกก็จะบังคับให้เราเข้าใจอยู่ดีเพียงแต่ว่า เราจะเป็นแค่ผู้เล่นเกมหรือเป็นคนสร้างเกม
ครับ
แล้วก็ย้ำอีกทีนึงครับยังไม่มีถูกไม่มีผิดใครจะว่าอย่างนี้ถูกอย่างนั้นผิดอย่าเพิ่งตัดสินครับ
ครับ
จนกว่า5ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดขึ้น
ครับขอบคุณครับงั้นอย่างนี้ท่านผู้ฟังแล้วก็ผู้ประกอบการที่ติดตามแล้วก็กำลังสนใจเรื่องนี้นะครับฟังมาเยอะ งั้นลองไปดูวันที่23ครับว่าเราจะ action กันอย่างไรจะเดินกันอย่างไรลงมือกันอย่างไรนะครับขอบคุณสำหรับความรู้แล้วก็สิ่งที่มาแชร์กันวันนี้ครับคุณเพชรประภากิติกุลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Reconomy Global จำกัดนะครับแล้วเราจะชวนท่านผู้ฟังนะครับเจอกันคุยกันเห็นกันประสบการณ์กันในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้โดยเราจะมีลิงก์สมัครเข้าฟังเข้าอบรมเข้าเรียนรู้ในกิจกรรม SME in Metaverse ครับขอบคุณมากครับคุณเพชรครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FiTBiZ รวมมิตรธุรกิจเพื่อชาว SME แล้วพบกับข่าวสารดีๆใน EP ถัดไปนะคะ